อุ้ย ตาเอ๋คนสวยอะไรคะ อะไรคะ อะไรคะ อ๋อหาแม่ หาแม่เหรอคะหนูจะไปไหนคะหาแม่ อุ้ย ใบหม่อนกินนมแล้วเหรอกินนมแล้วเหรอคะหาแม่ขึ้นมาหาแม่ขึ้นมาหาแม่ค่ะ ขึ้นมาค่ะ หาแม่ค่ะ ค่ะ ป้าแม่จะอุ้มหนูจะไปไหน อะไปไหนจะไปข้างนอกเหรอลูก อยากไปข้างนอกกันเหรอ ฮะครับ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 โอ้ยครับ ไหนหันมาครับผม ไปชาไปไหมไปเอาปีนขึ้นมาถ้าจะไปปีนขึ้นมาหาแม่ครับผม ให้แม่อุ้มเหรอ ใครจะให้แม่อุ้มหนูเหรออันไหนคนสวย โอ้คนสวย อ่ะลูกมามานี่มามานี่เร็ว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 คนสวยคะมานี่เร็ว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  ไหน อุ้ย